สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับ และวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ หกร้อยหกสิบเจ็ด กันแล้วนะครับพี่ๆ ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับผมพระบ้านเครื่องรางนะครับของสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับและสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจนะครับผมรับชมและถูกใจรับชมและสนใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับเข้ามากันได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอดหนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทร ศูนย์เก้าศูนย์ นะครับผม สามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหก สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ อี พี นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับดูให้สนใจนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งใน อี พี นี้นะครับผมจะมีตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งตรงด้านบนนี้นะครับผมไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายคือหมายเลขที่ยี่สิบสามตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่ดูหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข อี พี นะครับเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้พี่ๆก็สามารถพิมพ์ไลน์นะครับมาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรก็ได้นะครับผมมาบอกผมได้เลยนะครับบอกได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องนะครับหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับผมแล้วก็จะเริ่มกันที่หมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้กันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับพี่ๆก็จะเป็นนะครับเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับ รุ่นนะครับผมเป็นปีสองสี่หก อ่า สองสี่หกเก้านะครับชุดกรรมการนะครับผม หลวงพ่อกลั่นนะครับธรรมโชตินะครับผมวัดพญาการามชุดสามองค์นะครับชุดนี้นะครับผมแบ่งปันในราคาแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกกันก่อนเลยนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆชุดนี้จะมีสามองค์นะครับผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูที่องค์แรกนะครับ นี่นะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อกันนะครับ วัดพญาการามนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นองค์ที่สองในชุดนี้นะครับพี่ๆ สวยงดงามมากๆนะครับผมอันนี้เป็นองค์ที่สองนะครับ ท่านใดดูแล้วถูกใจก็สอบถามมากันได้นะครับผม นี่นะครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับ ลองดูกันได้เลยนะครับผม ผิวสวยมากนะครับพี่องค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมองค์ที่สามนะครับพี่ๆองค์สุดท้ายในชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะมีสามองค์สามเนื้อด้วยกันนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม ปีสองสี่หกเก้านะครับ สวยมากนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสามองค์พร้อมกล่องเดิมนะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่มีค่าส่งนะครับผมนี่นะครับหมายเลขหนึ่งนะครับพี่ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สองนะครับผมจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมอันนี้ผมจะได้มาเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นขนาดองค์ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับพี่ๆนี่นะครับหน้าตักน่าจะประมาณนะครับผมเอ่อ ห้าถึงหก เซนนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ หกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหลวงปู่ทวดนะครับผมเป็นพระบูชาขนาดเล็กนะครับพี่ๆนี่นะครับสามารถตั้งหน้ารถก็ได้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับหมายเลขนี้นะครับ หลวงพ่อทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับท่านใดดูและสนใจก็สอบถามมากันได้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมเอาในราคานี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสามนะครับพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมวัดช้างให้นะครับผมปัตตานีนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออภัยด้วยนะครับผมถ้าหากมีเสียงรบกวนนะครับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สามนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์ผ่าปากนะครับผมเนื้อรมดำนะครับหมายเลขนี้แบ่งปันได้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สี่ห้าศูนย์นะครับพี่รายการนี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับเหรียญเสมานะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมปีศูนย์เก้านะครับ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆ ดูนะครับผมด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับ ในงานเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดนะครับผมนี่นะครับผิวสวยมากนะครับพี่ๆเป็นเนื้อรมดำแบบนี้เลยนะครับ ถ้าได้ถูกใจก็รีบสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่สี่นะครับรายการนี้จะเป็น พระผงหลวงปู่เผือกทั้งสององค์นะครับอันนี้ก็จะเป็นเก้าชั้นหลวงปู่เผือกนะครับผมส่วนนั้นจะเป็นพระ พิมพ์ซ่อนหานะครับผมพระผงพิมพ์ซ่อนหาหลวงปู่เผือกนะครับสำหรับรายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สี่นะครับพี่ๆสององค์นี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ แบ่งปันให้คู่กันสององค์เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สี่นี้นะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับผม สมเด็จอกวีนะครับผมเก้าชั้นหลวงปู่เผือกนะครับพี่ๆเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ หรือว่าท่านใดสนใจองค์ใดองค์หนึ่งก็ได้นะครับผมผมแบ่งปันให้องค์ละสามร้อยนะครับแต่ถ้ารับคู่กันผมให้ที่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีด้วยนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับผมอันนี้จะเป็นพิมพ์ซ่อนหานะครับผมหลวงปู่เผือกนะครับ นี่นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่สี่นะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับ อันนี้เนื้อเก่าๆแบบนี้เลยนะครับผมถ้าได้ถูกใจนะครับผมสามารถสอบถามนะครับ เข้ามาพูดคุยนะครับผมกันได้เลยนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ห้าแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้สองนะครับอันนี้เป็นเนื้อนะครับผมผงใบลานนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับด้านหน้าจะเป็นปิดทองกรรมการด้วยนะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้เลยนะครับฝังตะกรุดตรงด้านล่างนี้นะครับผมเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่ห้านะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับผมท่านใดสนใจนะครับผมสองรายการขึ้นไปนะครับผมสามารถพูดคุยราคากันได้เลยนะครับยินดีนะครับผมยินดีแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่หกนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็น ปิดตานะครับผมจัมโบ้สองนะครับผมเป็นเนื้อผงเกสรนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับ เป็นผงเกสรนะครับผมหน้าหน้ากากปิดทองกรรมการนะครับพี่ๆแบบนี้เลยนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงใหญ่นะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจสององค์นะครับผมเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษนะครับพี่ๆอันนี้นะครับผมได้นำมาแบ่งปันให้จะมีเนื้อผงเกสรแล้วก็เนื้อผงใบลานนะครับ องค์ละเจ็ดร้อยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นนะครับหลวงพ่อปานนะครับผมพิมพ์ทรงหนุมานนะครับพี่ๆรายการนี้ให้สี่ร้อยบาทนะครับ หมายเลขที่เจ็ดนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อปานนะครับผมวัดบางนมโคนะครับ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ รายการที่เจ็ดนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผม ลองดูผิวกันได้นะครับผมท่านใดสนใจก็ สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่แปดแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นนะครับเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับผมอยู่ในเลี่ยมโบราณแบบนี้เลยนะครับ เป็นเลี่ยมเก่าเลยนะครับพี่ๆหมายเลขแปดนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผม เกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับผมสี่ร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่แปดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการหมายเลขที่เก้าแล้วนะครับผมรายการนี้นะครับผมก็จะเป็นนะครับเหรียญมหามนหมื่นศิลานะครับพี่ๆหลวงปู่มหาศิลานะครับผมหมายเลขนี้นะครับรายการที่เก้าองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพี่ๆเป็นเหรียญมหามนหมื่นศิลานะครับเอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมเป็นหน้ากากเงินด้วยนะครับพี่ๆหมายเลขเก้านะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับนี่นะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับผมแล้วก็ต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับเหรียญมหามนหมื่นศิลานะครับผมท่านใดยังดูไม่ชัดนะครับผมสามารถสอบถามนะครับขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับอำเภอเขาวงนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับชมให้ชอบใจกันได้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่เก้านะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆสีขาวแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบนะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับรายการนี้จะเป็นนะครับผมเอ่อขอบสตางค์นะครับพี่ๆขอบข้างสตางค์นะครับผมนี่นะครับเป็นหยักๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับเอาสี่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบนี้นะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลวยนะครับผมชุตินาธาโรนะครับวัดโคสิตารามนะครับมีรอยจานที่เหรียญแบบนี้เลยนะครับลองดูกันได้นะครับผมถ้าได้สนใจก็สอบถามมาได้เลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่สิบนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมนี่นะครับดูผิวกันได้นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะครับผมเสด็จประพาสยุโรปนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับรายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทนะครับผมสำหรับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญรัชกาลที่ห้านะครับพี่ๆนี่นะครับเสด็จประพาสยุโรปนะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับผมผิวนะครับพระมหาจุฬาลงกรณ์นะครับผมหมายเลขที่สิบเอ็ดนะครับนี่นะครับผมเป็นที่ระลึกในการเสด็จประพาสยุโรปนะครับดูผิวกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยมากนะครับผมรายการนี้นะครับนี่นะครับผมพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสองแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทนะครับผมสำหรับปิดตาพ่อแก้วนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆหมายเลขที่สิบสองนะครับผม เปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคาสามร้อยบาทจัดส่งให้ฟรี เท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับปิดตาพ่อแก้วนะครับวัดเครือวันนะครับผม ชลบุรีนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมสามร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่สิบสามนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นปิดตาพ่อแก้วพิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับ องค์นี้ก็สามร้อยบาทนะครับผมถ้าหากท่านใดสนใจนะครับหมายเลขสิบสองหมายเลขสิบสามนะครับผมเดี๋ยวผมให้ราคาพิเศษอีกนะครับผม ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆราคาแบ่งปันทุกรายการนะครับผมองค์นี้สามร้อยบาทนะครับเป็นปิดตาพ่อแก้วนะครับผมพิมพ์ใหญ่หลังแบบนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นหมายเลขที่ สิบสามนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมสามร้อยบาทนะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขสิบสี่แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับผมหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสามร้อยห้าสิบนะครับผม สำหรับเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วนะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับผมเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับผมจังหวัดนครปฐมนะครับ ดูให้ชอบใจกันได้นะครับผมสภาพผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเป็นรายการหมายเลขที่สิบสี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขสิบห้าแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับผมหลังหลังยันดวงเล็กนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมจะเป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมด้านหน้าจะเป็นปิดทองกรรมการแบบนี้นะครับหมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมรายการนี้เลยนะครับหกร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมเนื้อปิดทองกรรมการนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบหกนะครับผมรายการนี้ก็จะเป็นนะครับสมเด็จนะครับพี่ๆพระสมเด็จหมายเลขสิบหกนะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพี่ๆรายการนี้เลยนะครับ สำหรับนะครับผม พระนะครับผมนี่นะครับสมเด็จนะครับผมที่มีเนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่สิบหกแล้วนะครับ รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับสี่ร้อยบาทนะครับผมพิเศษเลยนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับ สี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับผมพระสมเด็จรายการที่สิบหกนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระนะครับผมผงสุพรรณนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะครับผมรายการที่สิบเจ็ดนะครับพระผงสุพรรณนะครับผม นี่นะครับเนื้อเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ สี่ร้อย บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ สิบเจ็ด นะครับผมใน อี พี นี้นะครับผม สี่ร้อย บาทนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่ สิบแปด นะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมนะครับพี่ๆอันนี้ผมไม่ได้กล่องมาด้วยนะครับได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับเป็นรุ่นถวายซื้อที่ดินนะครับผมรวยพันล้านนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคานะครับ สี่ร้อย บาทนะครับผมสำหรับรุ่นถวายซื้อที่ดินนะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับ ดูนะครับผมดูผิวกันได้นะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมเหรียญสวยมากนะครับพี่ๆด้านหลังนะครับต่อโค้ดตรงนี้เลยนะครับผม หมายเลขตองสามเลยนะครับผมรุ่นรวยพันล้านนะครับถวายซื้อที่ดินนะครับผม นี่นะครับปีสองห้าหกหกนะครับผมรวยเงินโกติล้านนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา สี่ร้อย บาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลขสิบเก้าแล้วนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันสี่นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ดูนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆนะครับผม หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพี่ๆราชวรวิหารนะครับผมหลังยันสี่นะครับ ดูนะครับผมเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมองค์นี้สี่ร้อยบาทนะครับผมพระสมเด็จหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นวัดระฆังนะครับผม รายการนี้นะครับเป็นหมายเลขที่ยี่สิบนะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมสภาพผิวนะครับ สวยๆเดิมๆนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมเนี่ยนะครับสามารถขอดูกันได้นะครับผมรูปภาพนะครับ ผมถ่ายไว้ให้นะครับผมด้านหน้าด้านหลังนะครับผม ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผมหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับองค์นี้เอาหกร้อยบาทนะครับผมเป็นหลวงพ่อฉุยนะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผมหมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับผม หกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆพ่อฉุยวัดคงคารามนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับดูผิวกันได้นะครับปีสองสี่หกห้านะครับผม ลองดูกันได้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ ผิวสวยมากนะครับพี่ๆเหรียญพ่อฉุยองค์นี้นะครับ ลองดูให้ชอบใจนะครับผมลองดูให้ถูกใจนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผม เปิดให้ในราคานะครับ หกร้อยบาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญพัดยศปู่โต๊ะปีหนึ่งหกนะครับผมองค์นี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคานะครับผมเอา สี่ร้อยห้าสิบ นะครับพี่ๆสำหรับเหรียญพัดยศปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขที่ ยี่สิบสองนะครับพี่ๆรายการรองสุดท้ายนะครับ ใน อี พี นี้นะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเหรียญพัดยศหลังยันตรีปีหนึ่งหกนะครับ นี่นะครับผมสวยมากนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมรายการสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับก็จะเป็นนะครับผมปิดตานะครับ ปลดหนี้นะครับพี่ๆเนื้อน่าจะเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมรายการนี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับผมปิดตาปลดหนี้หลังยันนะเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมสี่ร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับพี่ๆใน อี พี นี้นะครับผม สี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมถ้าใครชอบใจนะครับ หรือว่าสนใจก็สอบถามนะครับผมเข้ามานะครับพูดคุยกันได้เลยนะครับพี่ๆสวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่ยี่สิบสามนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจนะครับรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมเบอร์โทรศูนย์เก้าศูนย์นะครับสามสองห้า หนึ่งศูนย์เก้าหกนะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ